ข่าวดีจากธนาคารธกส ธกส ปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินให้ลูกค้าทำสัญญาทางไลน์ไม่ต้องไปธนาคารเลยครับ ธนาคารธกสเปิดให้บริการปล่อยสินเชื่อเงินกู้ฉุกเฉิน ทั้งการลงทะเบียนและการทำสัญญาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เลยครับทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปที่ธนาคารธกส เพียงมีคุณสมบัติตรงตามที่ธนาคารกำหนด ใครได้บ้างเช็คข้อมูลกันเลยครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เปิดช่องทางสำหรับทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ สินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 ที่สามารถทำทุกขั้นตอนได้ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่สาขาของธนาคารธกส โดยมีเงื่อนไขคุณสมบัติของลูกค้า และวิธีการทำสัญญาในแบบอิเล็กทรอนิกส์ดังนี้ครับ คุณสมบัติของผู้ที่สามารถทำสัญญาทางไลน์ได้ มีดังนี้ครับ หากคุณมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นลูกค้าเงินกู้ธกส ที่มีประวัติการชำระชั้นดี หรือชั้น A ขึ้นไป 2. เป็นลูกค้าเงินฝากของธกส ที่มีรายการเคลื่อนไหวทางบัญชีเงินฝากตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดครับ ซึ่งให้ทั้งลูกค้าธกส ที่เป็นลูกค้าเงินกู้ที่มีประวัติการชำระหนี้ชั้นดี และลูกค้าธกส ที่เป็นลูกค้าเงินฝากที่มีการเคลื่อนไหวทางบัญชีตามที่ธนาคารกำหนด วิธีการทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์มีดังนี้ครับ ธนาคารธกสจะแจ้งไปยังท่านที่มีคุณสมบัติโดยตรงผ่านช่องทาง Line Official BAAC Family หรือ Line ของธนาคารธกส ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไปครับ ท่านที่ได้รับแจ้งสามารถทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์โดยการคลิกทำสัญญาผ่าน Line Official BAAC Family ตามขั้นตอนที่กำหนดใน Line ที่ทางธกสส่งให้ครับ เรียกได้ว่าเป็นวิธีการปล่อยสินเชื่อเงินกู้แบบช่องทางใหม่ที่ง่ายมากๆ ที่ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาของธนาคาร เริ่มโดยธกสเป็นผู้เริ่มต้นทำสัญญากู้แบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางไลน์ครับ ซึ่งปล่อยสินเชื่อเงินกู้ให้ทั้งลูกหนี้ของธกสที่เป็นลูกหนี้ชั้นดี และลูกค้าเงินฝากของธกสด้วยครับ ซึ่งจะมีการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป โดยธกสจะแจ้งไปยังท่านที่มีคุณสมบัติโดยตรงผ่านช่องทาง Line Official BAAC ของธกสครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์โดยการคลิกทำสัญญาผ่านช่องทาง Line Official BAAC Family ตามขั้นตอนที่กำหนดใน Line ได้เลยครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ